ฮัลโหลขอสายติ๋มหน่อย แตมเป็นไง กันที่ยืมเราไปอะเพื่อนจะเป็นปีแล้วนะติ๋ม ฮะ จริงเหรอติ๋มไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร ฮะขอซองด้วยเหรอเอาได้ติ๋มเดี๋ยวเราจะรีบส่งให้เลยนะติ๋มนะ พ่อเสีย ฮัลโหลติ๋มว่าไงติ๋ม ติ๋มเอ้ยทำไมมึงเป็นอย่างนี้ติดๆเลยนะอีติ๋ม เออ ฮะแต่ช่วงนี้กูงดซองนะติ๋มนะงดซอง โอเคโอเค แม่เสีย ฮัลโหลอีติ๋มมึงไม่ต้องพูดแล้วนะว่าใครตายนะอีติ๋มนะนี่เนี่ยมึงยืมกูเป็นปีแล้วอีติ๋มกูไม่รู้นะใครจะเป็นจะตายนะอีติ๋มนะนี่10 บาทของกูจะเป็นปีแล้วพรุ่งนี้มึงต้องเอาดอกมาให้กูด้วยนะบาทหนึ่งถ้ากูไม่ได้คนต่อไปจะคือคนที่จะตายคือมึงอีติ๋มอีเหี้ย อีเหนียวนี่จริงๆ